สำหรับการโพสท่าของนางแบบนะฮะย้ำนะครับว่านางแบบเนี่ยเขาจะมีศัพท์คำหนึ่งที่เขาเรียกกันก็คือเวลาโพสท่าเนี่ยให้เน้นเรื่องของ S curve นะฮะ S curve คืออะไร S curve ก็คือการยืนโพสท่าที่เน้นสรีระของผู้หญิงนั่นเองนะครับเน้นสะโพกเน้นให้เห็นทรวดทรงองค์เอวนั่นแหละครับ จริงๆสาวๆโดยเฉพาะยิ่งถ้าเป็นนางแบบมืออาชีพเนี่ยหรือแม้แต่นางงามเนี่ยสังเกตนางงามเวลาเขายืนบนเวทีนั่นแหละครับเขาเน้นเรื่องของ S curve นั่นเองนะครับ คือการยืนที่มี ขาหนึ่งมานำนะเป็นขานำขาเท้านำเท้าตามแบบนี้เนี่ย นะแล้วก็มีการบิดสะโพกนิดนึงนะจะช่วยทำให้เห็นสรีระได้ค่อนข้างดีนะครับ แล้วก็ถ้าเป็นสาวๆเนี่ยอย่ายืนไหล่ห่อนะครับหนุ่มๆก็เหมือนกันนะฮะอย่ายืนไหล่ห่อนะครับ ถ้าเป็นสาวก็อาจจะยืดไหล่นะดันไหล่ไปด้านหลังนิดนึงเนี่ยจะทำให้เน้นเรื่องของ ทรวดทรงเอวได้เห็นได้ดีขึ้นนะครับ แล้วก็อย่าหน้าตรงนะครับเป็นเอียงเอี้ยวตัวสักเล็กน้อยเนี่ยจะช่วยได้นะครับ อันนี้จริงๆสาวๆก็น่าจะทราบกันดีอยู่แล้วแต่สำหรับตากล้องเนี่ยอาจจะไม่ทราบเนี่ยบางครั้งเราก็ต้องช่วยเขาดูนิดนึงว่าเขามี S curve หรือเปล่านะครับพยายามโพสให้ได้ S curve แต่ย้ำนะครับว่าสำหรับสาวๆเท่านั้นนางแบบเท่านั้นถ้าเป็นหนุ่มๆเนี่ยเป็นนายแบบเนี่ยมันจะเป็นการโพสอีกแบบหนึ่งก็คือจะเน้นเรื่องของความดูเป็นผู้ชายครับดูมีเรื่องของสาม รูปสามเหลี่ยมในภาพเนี่ยนะฮะซึ่งจริงๆถ้าเรื่องของการศึกษาเรื่องการโพสท่าเนี่ย ให้ลองไปเปิดตามนิตยสารต่างๆดูนั่นแหละครับเป็นแบบฉบับของการโพสท่าได้ที่ค่อนข้างดีนะครับ